ดินแข็งสปริงอ่อน ดินอ่อนสปริงแข็ง นี่คือหลักสูตรที่ปกติเพิ่นใช้กันนะครับ เอา ก่อนอื่นผมกะขออนุญาตแนะนำตัวบ่าวรถไถเงินล้านนะครับ ทางแฟนเพจบ่าวรถไถซิ่ง ทางช่องแดง แนะนำครับ สำหรับมือใหม่ผู้ใช้รถนะครับ หรือว่าผู้ใช้รถแทรกเตอร์นะครับ มือใหม่บ่จะว่าสิเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับ สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับผานนะครับ เน้นๆ หลักๆ เจาะจงที่ผานพรวนนะครับ ทุกคนต้องมี ผานบุกเบิกอาจจะบ่มีทุกคนนะครับ ผานพรวนนะครับ ดินแข็งสปริงอ่อน ดินอ่อนสปริงแข็งนี่หลักการนี่ใช้ได้ทั้งผานพรวนผานบุกเบิกนะครับ เอา อันนี้ผมจะเว้าถึงหลักการของมันนะครับ ดินแข็งสปริงอ่อนนะครับ หมายถึงหยัง ดินแข็งปรับสปริงลงอ่อนๆ บ่ให้สปริงยันหลายนะครับ ดินอ่อนสปริงแข็ง ปรับสปริง เป็นหยังว่าจั่งว่าดินอ่อนสปริงแข็งก็คือ ถ้าดินอ่อนน่ะ ผานมันจะจมครับ จม ถ้าตั้งบ้องข้าง ถ้าเป็นดินอ่อนๆ เนี่ยรถมันจะบืนนะ แต่ว่าถ้าเป็นดินแบบเนื้อแข็งๆ ล่ะ มันลงตั้งบ้อง รถมันจะบ่บืน มันจะบ่คือดินอ่อน ดินน้ำ ดินตม ดินทรายแบบผุๆ ถ้ามันลงตั้งบ้องมันจะบืนนะครับ ถ้าเป็นดินปกติลงตั้งบ้องมันจะบ่บืน มันจะไถปกติ เขาก็เลยต้องเว้าว่าดินอ่อนสปริงแข็งก็คือยันสปริงนี่ไว้ ยันขึ้นหมายถึงหยัง ดินอ่อนก็คือดันสปริงขึ้น ให้สปริงมันแข็ง ให้แฮงกดมันหลายแหละครับ บอกง่ายคือ ให้โตคัดท้ายน่ะมันหย่อนลงไปอีก เพื่อว่าให้มันอยู่ไว้ บ่ให้ผาน ลูกผานมัน ลูกหลังมันเน็กลงไปลุ่มเกินไปนะครับ ดินแข็งสปริงอ่อนก็คือคายลงนะครับ คายลงให้สปริงมันอ่อนๆ นะครับ ให้โตคัดท้ายมันให้โตเด้งขึ้นมาได้สูงนะครับ เพื่อว่าให้ผานมันลงตามใจที่เฮามัก จนกว่ามันสิเบิดกำลังมันสิลงนะครับ บาดนี้มันก็จะมีข้อโต้แย้งกันคือ ถ้าเฮาเฮ็ดสปริงที่ไปเจอดินแข็ง เฮาเฮ็ดสปริงอ่อนเกินไป มันไถได้ มันไถลงแล้ว บาดนี้มันเป๋ มันเป๋เพราะว่าหยัง กำลังยันของใบคัดท้ายมันบ่มีนะครับ เนื่องจากว่าเฮาเฮ็ดสปริงอ่อน ถ้าเฮาปรับสปริงขึ้น มันผัดไถบ่ลง บาดนี้ เขาก็จะมีข้อแนะนำมานะครับ ว่าตั้งคัดท้ายให้เข้ากับสปริง บางคนว่า โอ้ย สิไปดูตั้งบ่ นะครับ มันเป็นช่วงเวลานะครับผม ช่วงเวลาคือแต่ละเดือนนะครับ เดือนนี้เฮาไถนา สมมุติท่งนี่มันไถบ่เข้า ไถแข็ง ไถนี่ เฮาอาจสิใช้หลักสูตรนี่นะครับ ไถลงอยู่ แต่ว่ามันเป๋ รถมันเป๋ มันต้องตั้งคัดท้ายใหม่นะครับ เฮาไปเฮ็ดสปริงมันอ่อน เฮาก็ต้องตั้งคัดท้ายใหม่ เพื่อว่า ให้มันไถดินแข็งละรถบ่เป๋นะครับ บางคนจะว่าอย่ามาเว้ามั่วๆ เอา อย่าฟ้าวเว้าครับ เบิ่งซะก่อน ถ้าคนซื้อผานมานะครับ จะเว้าสู่ฟังนะ ซื้อผานมา คู่มือในใบ ในคู่มือผานนะครับ มันจะมีบอกเลยว่า การตั้งสปริงนะครับ นี่เห็นบ่ นี่ครับ นี่ เห็นบ่ นี่ ดินร่วนนี่ ดินอ่อนนี่ ดินแข็งนี่ครับ นี่สังเกตนะครับ หมายถึงหยัง เอา ก็คือนะครับ ตัวนี้ผมก็ใส่มาเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่แถวบ้านผมนะ คัดท้ายเขาจะบ่ตั้งตรง เขาจะตั้งเบี่ยงๆ จักหน่อย ดินมันแข็งนะครับ ก็คือถ้าดินแข็ง เฮาดึงตัวนี้ ดึงกลับมานะครับ ดินอ่อน ก็ไถให้มันตั้งตรงนั่นล่ะ ดินอ่อน ถ้าดินแข็ง สมมุติว่าเฮาคายสปริงลงแล้ว ผานไถพอดีแล้ว แต่ว่ารถมันอยากขัดดาก เฮาก็ต้องปรับคัดท้ายใหม่ ดึงตัวนี้ลงมา หมายถึงว่าคัดท้ายมันงอจังซี่ เฮาดึงมาทางนี้นี่ คัดท้ายมันจะเบี่ยง เบี่ยงหน่อยหนึ่ง บาดนี้ใบมันจะคัดดินให้แทนนะครับ มันจะบ่ได้ใช้แฮงกด มันจะใช้ใบคัด แต่ถามว่าข้อเสียของคัดคักๆ ก็คือเปลืองลูกปืนครับ แต่มันก็บ่ถึงว่ามันสิเปลืองคักปานนั้นดอกนะครับ มันก็พอสมมาพาควร อย่าเอาไปคัดหลายนะครับ ถ้าคัดหลายก็เปลืองคักอีหลีนั่นแหละ เอา นะครับ ประมาณนี้นะครับผม เว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ